Galaxy Update ของสัปดาห์นี้เรียกว่ามีทีเด็ดเลยใช่ไหมคุณแก่
ใช่ครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปีการเรียกว่า global announce ของ Product ชิ้นใหม่ของไอของทาง
ครับ อืม
Samsung นะครับ เราต้องบอกว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย Samsung มี Product ชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าได้รับความนิยมสูงมาก
ครับ
ก็คือ Galaxy Note นั่นเอง
Galaxy Note ก็คือตัวที่เป็นขนาดประมาณ ห้า นิ้วเหมาะมือแล้วมีมีปากกา
ห้านิ้วนะครับ
มีปากกาสามารถวาด
ต่างจากสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตรุ่นอื่นๆใช่ครับทีนี้ Samsung ก็เลยพัฒนาต่อว่าถ้าอย่างนั้นไม่ให้
อ่า ที่จะไม่มีปากกามาให้อืมครับ
Galaxy Note จบอยู่ที่หน้าจอ ห้า นิ้ว ให้มันเป็นขนาดเท่าแท็บเล็ตอย่างที่ผมถือขนาดขนาดเรียกว่า
อืม
สิบจุดหนึ่ง
อืมครับ
นะครับ ก็กลายเป็น Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง
ก็คือต่อยอดจาก Galaxy Note ตัวเดิม
ใช่ครับ
ที่มีขนาดเล็กๆนะครับบอกว่าเป็นไซส์แท็บเล็ตแต่ว่ามีปากกามาให้ด้วย แล้วก็เอาฟีเจอร์ของ
ใช่
Galaxy Note เดิม
ใช่ครับ
ที่สามารถจดโน้ตต่างๆได้เนี่ยมาอยู่ในไซส์ใหญ่ขึ้นเป็น
ใช่
Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง นั่นเอง
ใช่ครับที่ผ่านมามีการเปิดตัวที่ทั้งต่างประเทศด้วย
อืม
และก็ที่ทางประเทศไทยด้วยนะครับ
อืมครับผม
วันนี้เราเลยไปเก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็รวมถึงการแนะนำ Galaxy Note จากทางเจ้าที่ของ Samsung ด้วยไปชมกันเลยครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung นะครับผมกับ Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นแท็บเล็ตมาพร้อมกับปากกา S Pen นะครับผมซึ่งเป็นปากกาอัจฉริยะนะครับสามารถทำงานแบ่งหน้าจอซ้ายขวาได้ และที่สำคัญยังเป็นเป็นตัวที่มีฮาร์ดแวร์ที่เร็วและแรงที่สุดในตลาดของวันนี้เลยครับสำหรับการที่มันเป็นแท็บเล็ตเนี่ยและมาพร้อมกับปากกาเนี่ยมันสามารถทำให้เราสามารถเปิดโลกของการทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆอย่างนะครับผมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้งานทั้งในเรื่องของงานออฟฟิศจะเป็นในเรื่องของงานทางด้านการความคิดสร้างสรรค์นะครับหรือว่าจะใช้ในของเอ่อโรงเรียนมหาวิทยาลัยก็ตามทีตัวนี้เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ในทุกๆด้านให้คุณได้นะครับผมเพียงแค่ว่าคุณใช้ตัวปากกาตัวนี้เนี่ยก็สามารถเลือกตัวแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับตัวมันเองที่ชื่อว่า S Note นะครับซึ่ง S Note เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเลือก template ต่างๆ ใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเลือกตามตามการใช้งานที่คุณต้องการได้ จากนั้นเนี่ยในตัว S Note คุณก็สามารถที่จะใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนแปลงลายมือของเราให้กลายเป็นตัว text ตัวพิมพ์ได้เลยทันที หรือว่าจะเขียนรูปร่าง shape ต่างๆ และแปลงให้มันกลายเป็นรูปร่างทรงเรขาคณิตอย่างรวดเร็วนะครับผม แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถทำงานได้แยกหน้าจอซ้ายขวาได้นะครับผมทำให้ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะวาดรูปเขียนระบายจินตนาการของเราลงไปเนี่ยทางฝั่งซ้าย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถหาไอเดียความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเพิ่มเติมได้จากฝั่งขวา และในเน็ตไปพร้อมกันได้รวมถึงสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเช่น Video Player Gallery หรือว่าจะเป็นตัวอีเมลเนี่ยก็ได้พร้อมๆกันเลยนะครับผม และทุกอย่างตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้โดนจำกัดเพียงแค่แอปที่ตรงนี้ให้มาเท่านั้น คุณยังสามารถเปิดแอปพลิเคชันเสริมที่เป็น mini app ตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมได้อีก ถ้าเกิดว่าคุณมีคนโทรโทรศัพท์เข้ามาหาก็สามารถรับสายได้ทันที เรียกแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อทำการจดบันทึกระหว่างการสนทนา หรือว่าเช็คตารางเวลาว่างของเรานะครับผมผ่านทาง S Planner ที่เป็นแอปพลิเคชันเสริมนี้ขึ้นมา ก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วทันทีนะครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่ใช้งานบ่อยๆ ประจำๆอย่างเช่นตัวของ Polaris Office นะครับที่สามารถทำให้เราสร้างงาน Word Excel หรือว่า PowerPoint ก็ได้ หรือว่าหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันชื่อดังอย่างตัว Adobe Photoshop Touch นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถทำให้เราตัดต่อภาพได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ฟีเจอร์คร่าวๆ ที่มาพร้อมกับตัว Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง
ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเท่าที่ไปลองเล่นมาผมว่าเหมาะกับคนที่เป็นเรียกว่า
ครับ
graphic designer นะครับหรืองานที่คนที่ต้องเขียนเขียนโดยเฉพาะ
อืม ครับ
เหมาะเลยทีเดียว
ใช้ประโยชน์จากความใหญ่ของหน้าจอที่มากขึ้นที่สังเกตได้เมื่อกี้เลยก็คือมันมันดีกว่าแท็บเล็ตทั่วไปตรงที่ว่ามันสามารถเปิดได้หลายอย่างพร้อมกันมากเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับคือใช้ความใหญ่ของหน้าจอเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเราจะเราเอาตัวเครื่องจริงมามาเรียกมาเปิดโชว์ให้ดูในรายการเลยใช้งานจริง
อืม อันนี้ประกาศวันวางขายแล้ว
ๆวางขายแล้วครับอ่าประกาศว่าวางขายนะครับวางขายวันที่
ครับผม
สามสิบ สิงหาคม
สิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้นะครับผม
นะครับราคาครับ
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม
มีขนาดเดียว
ขนาดเดียวคือความจุสิบหกกิกะไบต์นะครับ
สิบหกกิก
แต่ว่าเรียกว่าเพิ่มความจุได้ด้วย micro เอส ดี card นะครับอืม
อ๋อครับผมก็ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอาทิตย์หน้าอีกทีว่าตัวจริงเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะวางขายจริง
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม